ตอนต้นศตวรรษที่ สิบเก้า บนภูเขาในอเมริกาตะวันตกที่ฮักกลาสอาศัยอยู่ เขาทำงานอย่างหนักโดยมีอาชีพวางกับดักสัตว์ เขาวางกับดักบีเวอร์เพื่อเอาขนของพวกมันและขายให้กับผู้ผลิตหมวกในสหรัฐอเมริกาและยุโรป มันทำกำไรสูงแต่เป็นการค้าที่อันตราย ที่ซึ่งผู้ชายอย่างกลาสต้องใช้ชีวิตและล่าสัตว์ท่ามกลางภูเขาปีละครั้ง ชายนักปีนเขาในวัย ยี่สิบ ที่กล้าหาญและดื้อรั้น และเมื่ออายุ สามสิบ เขาได้เรียนรู้วิธีการเอาชีวิตรอดในป่า ด้วยเสบียงที่มีจำกัดพร้อมปืนไรเฟิลหนึ่งกระบอก และเครื่องมือ สองถึงสาม อย่าง แต่การเอาชีวิตรอดของกลาสนั้นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก จนกลายเป็นตำนานแม้กระทั่งในหมู่นักปีนเขาด้วยกันเอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ฮักกลาสเป็นส่วนหนึ่งของการค้าขายขนสัตว์ นำโดยนายพลวิลเลียมเฮนรี่แอชลีย์ ได้เดินทางไปตามแม่น้ำมิสซูรี ระหว่างทางริมฝั่งของแม่น้ำแห่งหนึ่งในเซาท์ดาโกตา การเดินทางถูกโจมตีโดยนักรบอาริคารา และบังคับให้คนในทีมถูกแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นส่วนของกลาส ซึ่งเลือกที่จะเดินทางบกไปยังแม่น้ำเยลโลสโตน ใกล้กับทางแยกของแม่น้ำแกรนด์ ใกล้กับเมืองเลมมอนในปัจจุบัน กลาสกำลังสอดแนมดูรอบๆเพื่อให้กลุ่มคนได้พักดื่มกินอยู่ด้านหน้า เขาก็ถูกจู่โจมโดยแม่หมีกริซลี่และลูกสองตัวของมัน และก่อนที่เขาจะหยิบปืนมายิงหมีก็พุ่งเข้าหาเขาและขย้ำกลาสอย่างรุนแรง เมื่อได้ยินเสียงร้องเพื่อนๆของเขาก็รีบเข้าไปช่วยและยิงหมีตัวนั้นตายลง ตามคำบอกเล่าบางส่วนบอกว่ากลาสฆ่าหมีคนเดียวด้วยมีดของเขา กลาสมีบาดแผลฉีกขาดทั่วทั้งหลัง หนังศีรษะถูกฉีก คอทะลุและขาหัก เพื่อนของเขาเชื่อว่ากลาสจะตายในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อกลาสยังมีชีวิตอยู่ในวันรุ่งขึ้นเพื่อนๆของเขาก็สร้างแคร่และอุ้มเขาไปด้วยจนในอีกสองวันข้างหน้า เพื่อนๆของกลาสได้ร่วมเดินทางไปกับวงดนตรีร่อนเร่ของชาวอินเดียที่ไม่ค่อยเป็นมิตร ที่กำลังจะรีบไปที่เยลโลสโตน แต่กลาสทำให้พวกเขาช้าลง ดังนั้นผู้นำวงจึงตัดสินใจว่าชายสองคนควรอยู่กับกลาสจนกว่าเขาจะตาย จากนั้นให้ทำการฝังศพแบบคริสเตียนให้เหมาะสมโดยจอห์นฟิตเจอรัลด์และจิมบริเตอร์ที่อายุน้อยกว่าอาสาที่จะอยู่ ทั้งคู่เฝ้ามองกลาสเป็นเวลาสามวัน และในแต่ละวันที่ผ่านไปพวกเขาเริ่มกระสับกระส่ายขณะที่เพื่อนร่วมทางของพวกเขาอยู่ห่างจากพวกเขาไปเรื่อยๆ ในที่สุดฟิตเจอรัลด์ก็โน้มน้าวให้บริเตอร์ละทิ้งกลาส ชายสองคนวางกลาสลงในหลุมฝังศพตื้นๆ แล้วยึดเอาปืนไรเฟิล มีดและอุปกรณ์อื่นๆ ที่เป็นของกลาสแล้วจากไป บริเตอร์และฟิตเจอรัลด์ตามมาพบกับหมู่คณะและโกหกว่ากลาสเสียชีวิตแล้ว ด้วยเจตจำนงที่จะเอาชีวิตรอดและแก้แค้นชายสองคนที่ทอดทิ้งเขา แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่กลาสก็กลับมามีพละกำลังและเริ่มคลานและเดินไปยังนิคมของอเมริกาที่ใกล้ที่สุดที่ฟอร์ตคิโอวา ริมแม่น้ำมิสซูรี เพื่อความอยู่รอดเขากินผลเบอร์รี่ป่า รากต้นไม้ แมลงและงูเป็นอาหาร มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาสามารถขับไล่หมาป่าสองตัวจากลูกวัวกระทิง ที่ถูกฆ่าตายและได้กินเนื้อดิบนั้น ต่อมากลาสได้รับความช่วยเหลือจากชนพื้นเมืองอเมริกันที่เป็นมิตร ผู้ซึ่งเย็บหนังหมีไว้ที่หลังของเขาเพื่อปกปิดบาดแผลที่เปิดกว้าง พร้อมทั้งจัดหาอาหารและอาวุธให้ด้วย หลังจาก หก สัปดาห์ของความเจ็บปวด กลาสก็มาถึงฟอร์ตคิโอวา เขาพักอยู่หลายสัปดาห์เพื่อพักฟื้นจากบาดแผล เมื่อบาดแผลของเขาหายดีแล้ว กลาสก็ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อตามหาบริเตอร์และฟิตเจอรัล ในที่สุดก็ตามทันพวกเขาแต่แทนที่จะเกิดการต่อสู้นองเลือด ปรากฏว่ากลาสให้อภัยทั้งคู่ ว่ากันว่ากลาสยกโทษให้บริเตอร์เพราะยังเด็ก ส่วนฟิตเจอรัลได้เข้าร่วมกองทัพ และไม่สามารถแตะต้องได้หากฆ่าฟิตเจอรัลจะส่งผลให้ทหารต้องมาฆ่าเขาแน่นอน กลาสกลับมาที่ชายแดนในฐานะพ่อค้าขนสัตว์ เขาเสียชีวิตอย่างทารุณใน สิบ ปีต่อมาที่แม่น้ำเยลโลสโตน ในการโจมตีโดยเผ่าอาริคารา เรื่องราวการเอาชีวิตรอดที่ไม่ธรรมดาของกลาส เป็นตำนานที่ได้รับการเล่าขานจนมาถึงทุกวันนี้
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ